สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Tasty Pere หมีอร่อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปปางงุ้น อี พี สาม แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ ต้องทานขนมแก้หิวไปก่อน เป็นฟักทองของกรีนเดย์ เดินขึ้นไปค่ะ เอาข้างบนนั่นเลยมาแล้วค่ะทุกคนคะอาหารเช้าของแปรเนาะก็เป็นแบบข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำค่ะ ขาดไม่ได้เลย นี่เป็นน้ำจิ้มค่ะ ที่มีเต้าเจี้ยวด้วย แล้วอันปาก็จะชิมอันนี้ค่ะ ส้มตำค่ะทุกคน นี่เป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้ต้องมีทุกวัน ไม่เข้าใจงงกับตัวเองเหมือนกันค่ะกินไหมคะ กินค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ อืม <laughs> อายคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่าสราวรอบๆให้ดูนะคะ นี่เป็นไงล่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติมากนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ร้านน้องภูมิน้องพีม อิ่มอร่อยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางนะคะ มาเข้าสู่เดอะปางงุ้นวัลเล่อันนี้เป็นทางที่แอมแปร์นะคะกำลังจะเข้าไปสู่นะคะ ไร่กาแฟของคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโอ้รสชาติดีมากเลยนะคะ แล้วก็โอ้ทางทางเข้าไปก็ค่อนข้างจะเป็นไร่เป็นสวนนะคะ ก็มีชาวไร่ชาวนา ก็มีชาวไร่ชาวสวนอยู่ประจำสวนกันด้วย ซึ่งเข้ามาเราไม่น่ากลัวเลยนะคะค่ะทุกคนคะสวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้แอมแปร์ก็มาอยู่ในสวนนะคะ ของไร่กาแฟแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้แอมแปร์ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน แล้วก็ต้องมีผู้รู้มาด้วยนะคะ ขอต้อนรับพี่ปูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปู
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะคะ พี่ปูจะพาแอมแปร์มาเที่ยวสวนกาแฟแล้วก็ไปดื่มกาแฟ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะดื่มเราก็ต้องรู้ว่าที่ผลิตเป็นยังไงก่อนนะคะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นแปลง
อืม
กาแฟของเรานะคะอยู่ที่บ้านปางงุ้น
จ้ะ
ตำบลสลอย อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่นะคะ
อืม
เป็นแปลงกาแฟโรบัสต้านะคะ ซึ่งว่าเหมาะสมในการปลูกในพื้นที่บ้านเรานะคะ
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าเรามีความสูงอ่ะไม่เกินสามร้อยจากระดับน้ำทะเลนะคะ
ค่ะ
ต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ส่วนปุ๋ยเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็จะมีขี้วัว ขี้ขี้ค้างคาว
อืม
ที่เราให้กันอยู่นะคะ
หุยบ้านไหนมีขี้ค้างคาวมาขายพี่เขานะคะ แล้วเราก็เห็นแถวแถวแม่วะเยอะเลย
โอ้ไม่ว่ามีใช่ไหม
แม่วะ แล้วก็แถวแถวนาบ้านไร่ก็มีเนาะ
อืม อ๋อ
ถ้ำค้างคาวอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้น้ำบ้านไร่
ใช่
ใกล้ๆนี่เองเนาะ
ใกล้ๆ
อืมค่ะ
ก็ไม่ไกลนะ <laughs> และที่สำคัญค่ะทุกคนเขาบอกว่าดินที่นี่มันแปลกอย่างหนึ่งค่ะ
<laughs>
คือว่าดินที่นี่มันเป็นไงคะคุณพี่
คือดินบ้านเราเนี่ย
เราจะนั่งอยู่ใต้ต้นนะคะ ตอนนี้มันแดดมันร้อนมาก <laughs>
ได้
ดินที่นี้มันเป็นไงคะคุณพี่คะ
คือ เอ่อ ดิน คือบ้านเราอะเป็นดินที่มีสายแร่ทองคำ
สายแร่ทองคำ
อา ใช่
จำได้ว่าคนวังชิ้นเนี่ยเราวังชิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
เขามีการร่อนทองใช่ไหม
ถูกต้อง อา
อืม
เพราะว่าเรา เอ่อ มีหลุมทองโบราณที่ ที่พิสูจน์ได้ ที่เห็นกันอยู่ ชาวบ้านเขาเข้าป่าเนี่ยตกหลุมไปหลายคน อ่า กว้างประมาณ หนึ่ง เมตร ลึกหนึ่ง
ค่ะ
เมตร
ค่ะ
เนี่ยนะคะ เขาขุดทองขึ้นมาเพื่อเอาไปร่อน ร่อนทอง ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ยังมีประวัติเขียนไว้ว่า
อืม
แหล่ง แหล่งทองคำตรงนี้ก็ยังเป็นแหล่งทองแหล่งหนึ่งที่เอาไปสร้างพระพุทธรูปในวัด
อืม ตายแล้วมันมี story ทุกคนมันมี story หมดเลย
ใช่ค่ะ
พี่แล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยเชื่อว่าดินที่อยู่แถวแถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยมันน่าจะเป็นสายแร่ทองคำใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะส่งคุณค่าของทองคำขึ้นสู่ต้นกาแฟของเรา
แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปให้พี่ปูนะคะชงกาแฟให้เรากินนะคะให้พี่เขาทำเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่ากลัวเพราะว่ากลัวทำไม่ถูกแล้วก็ให้พี่เขาแนะนำเลยว่ากาแฟเป็นไงแต่เขาบอกไว้ก่อนนะคะว่าแอมไปไม่เคยทานกาแฟมาก่อนเลยจริงๆเราไม่รู้ว่ากาแฟมันจะเป็นยังไงแต่ที่รู้ว่าที่พ่อกินอะขมมากชิมมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าที่เนี้ยจะขมเหมือนของพ่อหรือเปล่าต้องติดตามกันนะคะฟ้าจริงๆอ่ะบ๊ายบายค่ะให้น้องเขาเดี๋ยวเราก็จะกินขนมกันไปเรื่อยๆแต่ให้ขนมคนที่กินด้วยค่ะ
<chuckles> โอ้ ขอบคุณค่ะ ขนมอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นขนมเป็น snack อย่างหนึ่งค่ะที่ทำมาจากธรรมชาติก็คือทำมาจากมะพร้าวผสมกับโกโก้อยากให้อร่อยนิดนึงนะคะ
<chuckles> ง่ายเลยก็คือ
อันนี้คือง่ายเลย
ง่ายเลยค่ะ Moka Pot
<laughs> ค่ะมอคค่าพอต
จะเห็นว่าไม่มีกรรมวิธีอะไรยุ่งยากเลย
ค่ะ
อันเนี้ยไอเริ่มมาแล้ว นี่นะคะ
นี
อา อัน่นี้ค่อนข้างจะเสร็จแล้วสมบูรณ์แบบ
มันดันขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เชียสกับคุณพี่เขานะคะเอาแต่
ระวังร้อนนะคะ
นิดนึงเนาะ
เพราะว่าค่อนข้างจะ ร้อยองศาเนาะที่เราต้ม
<laughs> มันเป็นอันนี้เรียกมอคค่าพอตมอคค่าพอต
เอ่อ กาแฟที่ได้จากการต้ม Moka Pot
นี่
อืม รสชาติเขาก็จะหนักกว่าการดริป ค่ะ
ทุกคนคะใช้คำว่า slurp นะคะ <laughs>
อย่า <chuckles> สูบเข้าไปค่ะ ให้มันพุ่งทะลุเพดานเรา เออ ใช่ค่ะ
อืม
มันเนื้อสัมผัสมันไม่ ไม่ ไม่มี
ไม่มี
อ่า ไม่มี มันเบา มันเหมือนกับทานน้ำผลไม้อะ
เออ จริงคือใช่ใช่เมื่อเมื่อเมื่อกี้ทุกคนคือมันมันเจอความเปรี้ยวแล้วมันก็
เออมันเบาอย่างงั้นน่ะ อืม อือฮึ
พอพอเจอความเปรี้ยวแล้วมันเจอความร้อนแล้วมันกลัวในปากแล้วมันก็ มันหายไปเร็วมากเลยเหมือนเรากินไอน้ำมันไม่รู้ว่าทุกคน
<chuckles>
อันนี้จะจะลองไม่สูบนะ
เออ ๆ
จะลองอมนะ
อาลองอาลองอม ๆ ได้ ๆ
เหมือนกันนะทุกคน <laughs> บ้านปางงุ้นเขาจะมี สวนกาแฟให้เราได้มาท่องเที่ยวกันแล้วทุกคน ก็พี่เขาก็เลยถือโอกาส ให้มาทำความรู้จักกับ เป็นแปลงผักที่แล้วค่ะทุกคนมาเที่ยวอะไรก็หิวขนมที
น่ากินนะเนี่ย
<laughs> Sponsor ไม่เข้าค่ะ
อ้าว จริง
เหมือนจะโฆษณาแต่ไม่โฆษณา
อ้าว เหรอ
ไหนๆก็มาธรรมชาติแล้วทุกคนค่ะก็ต้องหาสิ่งธรรมชาติให้เราได้รับประทานเข้าสู่ร่างกายกันนั่นคือกล้วยอบจ้ะ กรอบมากเลย บอกเลยนะคะว่ากล้วยนี้นะคะ วิตามินครบถ้วนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย นอกจากการอบเท่านั้นนะคะ
อันนี้พี่แจ็คนะคะเจ้าของสวน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาเป็นแปลง
ครับผม
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
แจ็คครับผม
พี่แจ็คนะ
อืม
พี่แจ็คพาดูสวนหน่อย
ได้เลยครับผม เชิญทางนี้เลยครับ ครับผม
กรีนโอ๊ค
ครับ อันนี้ก็เก็บได้ประมาณสิบสี่สิบห้าเริ่มเก็บได้แล้ว
อืม
สองเนี่ย อันนี้นี่เริ่มสมบูรณ์แล้วเริ่ม สวยๆแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้มดมีทั้งหมดเอ่อ ยี่สิบสี่แปลง ครับยี่สิบสี่แปลง
ไล่พี่เหรอ
ใช่ครับผม แต่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผักปลอดภัยปางงุ้นสีเขียว กินตอนนี้ได้ครับ
นี่เป็น เรดโอ๊ค
กินได้เลย
นี่เป็นอะไรนะ
เอ่อ baby cos
เบบี้คอร์
หรือ butterhead
อุ้ย
ครับ
น่ากินมากอ่ะ
นี่ผักอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อินทรีย์เลย
โห ทุกคน ถ้ามันโตนะ มันจะเขียวเต็มหมดนี้เลย
ใช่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 
ทุกคนค่ะ
อ่ะแล้วใครจะกิน อันนี้ใครจะกิน
ตอนนี้พี่แจ็คบอกว่าอยากจะให้แบบช่องเราทานสดๆได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับลองลองชิมดูไหม
พี่แบบได้เลยเหรอ
ครับผมใช่ครับ
ทานสดได้เลย
ใช่ครับผม
ลิใบหรือว่ากินหมดเลย
อ่าอ่าทีละใบครับผม
ทีละใบนะคะ
อ่าทีละใบครับ
เอาที่สะดวก <chuckles>
ชิมได้เลย สดสด ดูหน้าดูหน้า อือหือ
อืมกินนะเพื่อน
เอาใหม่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 
อร่อยอ่ะ ไม่ไม่เคยกินเลยจะ
อร่อยอร่อย
มันไม่ขมอ่ะ
กิน
ไม่ขมไหม
อืมไม่ขม
ไม่ขม
อันนี้อร่อยอ่ะ
มันชุ่มน้ำไปเลยพี่ ชุ่มน้ำไปเลยอ่ะ อันนี้เป็น
อันนี้นี่นี่อ่าใช่ อันนี้ กรีนโอ๊กลองลองชิมกรีนโอ๊กดูอ่ะ
อืม ว้าย อันนี้เหมือนไม่ได้กินอะไรเลยอะ
นี่ไงกินง่ายไง
อืมอ๋อแต่ว่ามียาง
ใช่ยาง ข้อดีของการมียางคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
แมงไม่กิน
อืมแต่คนกิน
คนกินได้ไม่เป็นไร
<laughs> เออจริงๆแล้วอะ ผักกินไม่ยากเลยนะ
ใช่ครับผม โดยปกติไอ้พวกเด็กๆอะไรแบบเหม็นเขียวอะไรเงี้ย ที่จริงไม่ใช่นะกินได้เลย
อืม
สดๆเลยครับอร่อย แต่จริงตัวเนี้ยถ้าจะให้กรอบนะ ตัดไปแช่น้ำสักห้าทีสิบนาที
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเย็นอะ
อืมจะน้ำน้ำชาเย็น
น้ำเย็นเย็นแช่เย็นปุ๊บก็จะ
มันจะกรอบ
กรอบเพราะว่าจะคายน้ำคายยางด้วย
อืม
แล้วจะทำให้กรอบด้วย ครับนี่กินสดก็
นี่หนูว่ากินโอ๊กที่อร่อยมากเลยคือ
อร่อยอร่อยอร่อยครับกินโอ๊ก
คือทานทานสดได้เลยอ่ะเอาเอาจริงๆแบบน้ำสลัดน้ำสลัดก็อยู่แล้วนะ
ใช่ครับผม จริง
ใช่ค่ะ อร่อย
อืม
ๆดูหน้าฟินมาก
อืมเห็นขอบคุณ
เพราะว่าอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะเธอคืออันนี้อันนี้กินง่ายกว่านั้นมากเลย
ใช่ครับ
อืม
คนที่ไม่กินผัก
อร่อยอร่อย
ฟินอ่ะ
อืม
คนที่ไม่กินผักนะคะ
อืม
บอกให้มา ผักทานง่ายมาก
ครับ
แล้วก็ไม่รู้สึกขมเลย
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าใครทานผักไม่ได้ใครทานผักไม่ได้
ครับผม
เรามีตัวเลือกค่ะ เป็นฟักทอง snack นะคะ ของ Green Day นี่ เหมือนขนม หวาน วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง
ครับ
เบต้าแคโรทีนครบถ้วนค่ะ นี่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีได้ <laughs> สำหรับคนไม่กินผัก
จากนั้นก็
แต่อันไปกินผัก อร่อยมาก
อืมแก้มกันได้
อืม
อื
เลิศ
โอ้โห
ม
อืม
เป็นไง
กรอบ
กินผัก
แบบนี้อืม
อืม
เออ แซนด์วิช
ไม่
อืม
มันหนูไม่จ่ายค่าตัวนะ
ไม่เป็นไรอร่อยมาก
หนูไม่มีค่าตัวให้พี่นะ
ไม่เป็นไร
มันเข้ากันใช่ไหม
มันเข้ากันมาก
มาเห็นไหมบอกละ
อืม อืม
อืม
นี่
อืม
กินเดย์ต้องเข้าแล้วค่ะ
อืม
หลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าทำไมแอมแปร์ถึงใส่เสื้อใส่หมวก เราไปถ่ายทำกันมาหลายที่นะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแบบคอลเลกชันใหม่ละอาจจะสวมหมวกเพราะว่าถ้าถอดหมวกปุ๊บผมมันจะปุนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมาชิมอีกรสชาติหนึ่งนั่นก็คืออเมริกาโน่น้ำผึ้งมะกรูดนะคะ ซึ่ง ทุกอย่างเป็นสมุนไพรหมดเลยค่ะทุกคนค่ะทุกวันนี้ เห็นไหมคะบอกแล้วว่า new normal อะค่ะ ทุกคนจะหันมาทานพืชนะจ๊ะเนี่ยเรียกว่าเครื่องอะไรคะพี่
วันนี้เป็นแฟร์เอสเปรสโซ่
อืม
ก็จะได้แบบเหมือนเอสเปรสโซ่ที่ทำจากเครื่องไฟฟ้าทั่วไป
น้ำผึ้งบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ น้ำผึ้งแท้
ไม่เหมือนกับทานกาแฟอีกแล้วว่า
อ่า วันนี้นะคะก็เราได้ไปเที่ยวสวนกาแฟแล้วเรามาได้ทานกาแฟท้องถิ่นนะคะ เป็นกาแฟชุมชนที่เราปลูกในพื้นที่บ้านปางงุ้นนะคะ ยังไงก็ขอฝากให้กับเอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้นะคะอ่าวังชิ้นเถินเนี่ยค่ะจะอยู่ในช่วงของบ้านปางงุ้นตำบลสลอยอำเภอวังชิ้นนะคะอ่าสามารถแวะมาได้ค่ะ ก็คือหน้าร้านจะเขียนเลยนะคะว่าภูกระปังคาเฟ่ที่มาที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็จะได้เจอกับกาแฟในชุมชนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป สี่ดาว สามารถที่จะซื้อไปฝากญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็เป็นการสนับสนุนชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็แวะทานกาแฟสดนะคะ มีหลายเมนูให้เลือกสรร แล้วก็วันนี้ที่เราไปอีกจุดหนึ่งก็คือศูนย์เอ่อเกษตรปลอดภัยนะคะ ปางงุ้นสีเขียวค่ะ ก็ที่ได้ได้พูดคุยกันเมื่อกี้ก็คือ อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับประกันถอนมาจากแปลง เอาไปล้างดินออกนิดนึง โอ้โห ทานสดๆได้อร่อยมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนหรือมาที่จุดนี้มาถามถึงนะคะ เดี๋ยวจะโทรแล้วก็สั่งลงมาสดๆเลยนะคะ ผักสดๆรอท่านอยู่นะคะที่ปางงุ้น
แอมแปร์พาทุกคนมาเที่ยวปางงุ้นทั้งหมด สาม อี พี นี้นะคะ คือคนที่แอมแปร์ไปถ่ายทำเนี่ยนะคะ คือคนรุ่นใหม่ทั้งหมดเลย คือคนที่ทำงานในเมืองกรุงมาก่อน รวบรวมรู้สึกเลยว่า พวกเขาเบื่อจากการทำงานที่อยู่ในออฟฟิศ เบื่อจากการที่ทำงานในที่ที่มันมีมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางเสียง มลพิษทางอากาศ หรือว่ามลพิษรอบๆตัวเขานะคะ จนกระทั่งเขาเนี่ยได้มาค้นพบว่า หมู่บ้านของเขาเนี่ยก็มีอะไรดีเหมือนกัน แล้วสิ่งที่สำคัญคือเขาก็ได้ นำสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆค่ะ เข้ามาสู่หมู่บ้านของพวกเขาเอง ที่นี่นะคะจึงเรียกว่ารัฐวิสาหกิจปางงุ้นสีเขียวท่องเที่ยวสุขใจ แอมแปร์บอกเลยค่ะว่าการมาเที่ยวที่นี่ทั้ง สาม อี พี แอมแปร์มีความสุขมากนะคะ รู้สึกว่าได้ลงมือทำกับเขาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ชิม ได้กิน ได้เที่ยวนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าได้รอยยิ้มนะคะ จากพี่ๆเขาทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญ ที่ไหนไม่ได้นะคะ คือว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติ พี่ๆเขาบอกว่าการได้ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แม้กระทั่งรดน้ำต้นไม้ก็คือความสุขของชีวิต นี่คือสิ่งที่แอมแปร์ได้รับค่ะ ติดตามคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ